ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง อาหารที่เป็นตัวเร่งทำลายไตยิ่งกินบ่อย หรือว่าเข้มข้นมากยิ่งเสี่ยงไตเสื่อมไปโดยไม่รู้ตัว นะครับ มีอาหารอะไรบ้าง ดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายแต่กลับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำลายไตโดยที่หลายคนไม่รู้ นะครับ หลายคนอาจคิดว่าอาหารที่ทำร้ายไตมีเพียงของเค็มของมันหรือไขมันสูงเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วมีอาหารบางชนิดที่ดูเหมือนไม่อันตรายแต่กลับเป็นตัวเร่งทำลายไต แบบเงียบๆทุกครั้งที่กินเข้าไป เพราะว่าไตจะเสื่อมไปทีละนิด หลายคนมักเชื่อว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อไตจนกระทั่งวันหนึ่ง ค่าครีเอตินินในเลือดสูงโปรตีนรั่วในปัสสาวะและเมื่อถึงตอนนั้น ไตมักจะได้รับความเสียหายไปจนไม่สามารถกลับมาได้ปกติอีกแล้ว มีแต่จะเสื่อมมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ประการแรกคืออาหารที่มีเพียวเรียนสูงเกินไป คนส่วนใหญ่รู้ว่าเพียวเรียนสูงทำให้เกิดโรคเกาต์แต่ไม่เคยรู้ว่ามันยังทำลายไตได้อย่างรุนแรงกว่าเมื่อร่างกายย่อย พิวเรียนจะเกิดยูริกหากไตไม่สามารถขับออกได้ทัน ผลิตผลึกยูเรตก็จะไปสะสมในท่อไตทำให้เกิดการอักเสบและอุดตันซึ่งนำไปสู่ภาวะไตวายเรื้อรัง นะครับ ได้เลย นะครับ เช่นชายวัยห้าสิบปีรายหนึ่งชอบกินอาหารทะเลเครื่องในสัตว์ <coughs> เครื่องดื่มเบียร์เป็นประจำ จากที่เคยเป็นแค่เกาต์เล็กน้อยกลับมา พบว่ามีไตเสื่อมอย่างรุนแรงในเวลาต่อมา เพราะกรดยูริกที่สะสมอยู่ไปทำลายเซลล์กรองของไตอย่าง ต่อเนื่อง งั้นต้องระวังถ้ารับประทานเบียร์หรือว่าสุราบ่อยๆ การขับยูริกก็จะลำบากขึ้น นะครับ ดื่มกินเครื่องในสัตว์อะไรพวกนี้ ต้องระวัง ผู้ที่มีกรดยูริกสูงเรื้อรังมีโอกาสเป็นโรคไตเรื้อรังมากกว่าคนทั่วไปถึงสามเท่าเลยเพราะฉะนั้นการที่มียูริกสูง ก็ควรจะมาพบแพทย์ด้วย พวกนี้มักจะไม่ค่อยมีอาการจนกว่าจะเข้าสู่ระยะที่ไตเสื่อมอย่างถาวรแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมาพบแพทย์ด้วย ประการที่สองคือการดื่มกาแฟหรือชาเข้มเกินไป นะครับ การดื่มกาแฟและชาเข้มช่วยให้ตื่นตัว แต่หากดื่มมากเกินไปจะทำให้ไตทำงานหนักเกินจำเป็น คาเฟอีนจะกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นเลือดไหลเวียนไปที่ไตมากขึ้น ทำให้อัตราการกรองของไตเพิ่มสูงผิดปกติ จนเซลล์กรองเสื่อมลงในระยะยาว นะครับมีพนักงานออฟฟิศวัย สามสิบ ปีที่ดื่มกาแฟวันละ สี่ถึงห้า แก้วเพราะว่ามีโปรตีนในปัสสาวะโปรตีนรั่วออกมาทั้งที่ไม่มีโรคประจำตัวใดๆซึ่งเป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคไตเรื้อรัง นะครับ การดื่มกาแฟเกิน สาม แก้วต่อวันหรือว่าประมาณ สามร้อย มิลลิกรัมคาเฟอีนจะเพิ่มภาวะไต ภาวะจะเพิ่มภาระของไตเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้ามีโรคพื้นฐานอย่างเบาหวานหรือความดันโลหิตสูงร่วมด้วย ความเสียหายจะเกิดเร็วขึ้นอีกหลายเท่า นะครับชาเข้มก็ไม่ต่างกัน เพราะมีสารทีโอฟิลีนที่รบกวนสมดุลของ แคลเซียมและโซเดียมซึ่งนำไปสู่การเกิดนิ่วหรือการอักเสบในท่อไต ประการที่สามคือการกินอาหารแปรรูปบ่อยเกินไปแม้จะรสเค็มและมันแค่ไหน แต่ถ้ายังกินอาหารแปรรูปเช่นไส้กรอกแฮม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือเครื่องดื่มน้ำอัดลม ก็จะก็ยังยิ่งเสี่ยงทำลายไตอยู่ดีเพราะอาหารเหล่านี้มีฟอสเฟตในปริมาณสูงซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น มีชายวัย สี่สิบ ปีรายหนึ่งไม่กินเค็มไม่กินมันแต่กินอาหารจานด่วนและน้ำอัดลม ตัวร่างกายพบว่ามีระดับฟอสเฟตในเลือดสูงและไตเริ่มเสื่อมอย่าง ชัดเจน เพราะฟอสเฟตส่วนใหญ่ถูกขับออกทางไต เมื่อรับเข้ามามากเกินไปไตก็จะต้องทำงานหนักจนเซลล์กรองถูกทำลาย ผู้ที่กินอาหารแปรรูปบ่อยๆมีความเสี่ยงต่อโรคไตสูงกว่าคนทั่วไปถึงสี่เท่า ที่น่ากลัวคือฟอสเฟตไม่มีรสเค็มหรือหวาน ทำให้ยากจะยากที่จะรู้ว่าเรากำลังรับสารเหล่านี้เกินขนาดทุกวัน ประการที่สี่คือดื่มนมหรือเครื่องดื่มโปรตีนเสริมมากเกินไป ต้องเน้นนะมากเกินความจำเป็น หลายคนเชื่อว่าการกินโปรตีนเยอะจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและมีกล้ามเนื้อ แต่ในความจริงเมื่อร่างกายย่อยโปรตีนจะเกิดของเสียจากไนโตรเจน ซึ่ง ต้องผ่านการกรองของไต หากได้รับมากเกินไปไตจะทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆจนสูญเสียความสามารถในการกรองของเสียตามธรรมชาติ มีชายวัย สี่สิบ ปีที่ออกกำลังกายและดื่มเวย์โปรตีนทุกวัน เพราะว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะซึ่งเป็นสัญญาณของไตเสื่อมจากการบริโภคโปรตีนมากเกินไป งานวิจัยชี้ว่าผู้ที่บริโภคโปรตีนสูงมีอัตราการเสื่อมของไตรวดเร็วกว่า สอง เท่า โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างความดันหรือเบาหวาน เพราะฉะนั้นอาหารบางคนดูแม้จะดีต่อสุขภาพแต่ถ้ากินมากเกินไปก็จะกลายเป็นภัยเงียบที่ทำลายไตไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นการกินอย่างพอดีหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป ดื่มน้ำมากพอ และตรวจสุขภาพไตเป็นประจำคือทางออกที่ดีที่สุดในการปกป้องอวัยวะสำคัญอันนี้ เพราะฉะนั้นต้องระวัง นะเราก็ดื่มนมทุกวันใช่ไหมเครื่องดื่มโปรตีนอะไรพวกนี้ เราก็ดื่มเป็นประจำ นะครับกินอาหารแปรรูปเราก็กินเป็นว่าเล่นส่วนใหญ่ นะครับ หรือว่าดื่มกาแฟหรือชาเราก็ดื่มกันทุกวัน นะครับกินอาหารที่มีเพียวรีนสูง นะ เราก็รับประทานกันบ่อยเครื่องใน สัตว์ สัตว์ปีกยอดอ่อนอะไรพวกนี้ นะครับงั้นต้องระวังอย่างมาก การรับประทานอาหารพวกนี้เราต้องรู้จัก ประมาณไม่ใช่รับประทานมากเกินไปหรือเข้มข้นมากเกินไป ก็คือเดินสายกลางอย่างที่พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้ นะครับ ทุกอย่างต้องเป็นสายกลางอย่าตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไป นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ